สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เจอกระแสดราม่าจนได้นะครับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนาะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็มีบรรดา FC กลุ่มหนึ่งเนาะ เขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ไม่เห็นพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นี่ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ หรือว่าพ่อกานต์ชัยจะทิ้งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วหรือนะครับมันก็มีกลุ่มบรรดา FC เนาะ ที่คิดน้อยไปหน่อยนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็พูดในลักษณะที่บอกว่าพ่อกานต์ชัยนี่ทิ้งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ อันที่จริงนะ พ่อกานต์ชัยนะครับ ไม่เคยทิ้งน้องอุ๋งอิ๋ง ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าเนาะงานแสดงต่างๆงานที่รับผิดชอบของพ่อกานต์ชัยก็ยังมีอยู่นะครับ พ่อกานต์ชัยก็ต้องทำงานของตนเองนะครับ ต้องดูแล งานที่ตัวเองได้รับผิดชอบนะครับ เนื่องจากว่ามันสถานที่มันอยู่ไกลกันเนาะสถานการณ์มันไม่ พอเหมาะพอเจาะนะครับ ก็เลยทำให้ ช่วงนี้พ่อกานต์ชัยไม่ได้ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพ่อกานต์ชัยก็ อยู่ตัวคนเดียวนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีคนขับรถให้เนาะพ่อกานต์ชัยก็ต้องขับรถเองนะครับบางครั้งบางคราวนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงแต่ละแห่งแต่ละที่นี่มันอยู่ไกลกันนะครับแต่ว่า โดยส่วนตัวทุกๆวันแล้วก็ได้พบเจอน้องอุ๋งอิ๋งทุกวันที่หน้างานนะครับ จะได้ถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งก็ช่วงที่มาเจอกันในงานแล้วก็ช่วงที่เต้ยลานะเต้ยลาเท่านั้นนะครับ FC ทุกๆท่าน บางคนก็คิด เชิงลบเนาะ หาว่าพ่อกานต์ชัยทิ้งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับโอ้โหนะครับ FC ทุกท่าน FC อย่าลืมนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือขุมทรัพย์นะครับ ขุมทรัพย์พันล้านอยู่ที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไม่มีใครที่จะทิ้งน้องอุ๋งอิ๋งไปได้หรอกครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่คือขุมทรัพย์นะครับเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆบุคลากรในองค์กรนะครับจะต้องมาหาน้องอุ๋งอิ๋งต้องมาถ่ายทำน้องอุ๋งอิ๋งนะครับนั่นหมายถึงว่ายอดวิวของช่องแต่ละช่องนี่จะมี ยอดวิวปังมากๆนะครับหากว่าไปถ่ายทำ หรือพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งคือขุมทรัพย์ สังเกตได้เลยนะครับช่วงที่มีงานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับหรือว่าพ่อกานต์ชัยได้มีโอกาสไปหาน้องอุ๋งอิ๋งที่บ้านนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อกานต์ชัยก็น่าจะรู้นะครับพ่อกานต์ชัยไปแต่ละครั้งนี่โอ้โหนะครับ ทำคลิปวันหนึ่ง 30-40 คลิปเลยนะครับ1วัน1ล้านวิวก็เห็นบ่อยๆนะครับหากพ่อกานต์ชัยมีโอกาสได้ไปนะครับ มีหรือพ่อกานต์ชัยจะทิ้งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อกานต์ชัยก็คอย support น้องอุ๋งอิ๋งอยู่เสมอนะครับหากมีกิจกรรม ใดๆนะครับกิจกรรมที่น้องอุ๋งอิ๋ง ทำนะครับพ่อกานต์ชัยนี่แหละจะเป็นผู้ที่รวบรวมเนาะเงินมาลัยจากบรรดา FC ต่างๆนี่แหละครับรวบรวมมา แล้วก็ส่งมอบให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับในงานสำคัญสำคัญของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับกิจกรรมสำคัญสำคัญนะครับแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนาะหาเงินมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นล้านเลยนะครับ พ่อกานต์ชัยไม่เคยทิ้งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับไม่ทิ้งลูกสาวคนนี้แน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าหน้าที่การงานภาระการงานมันรัดตัวนะครับแล้วก็ทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมัน ไกลเนาะ มันไกลนะครับมันอยู่คนละที่กันพ่อกานต์ชัยก็คงจะขับรถไปไม่ไหวนะครับถ้าหากว่าอยู่ใกล้กันนะโอ้ไม่มีทางเลยครับที่พ่อกานต์ชัยไม่ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแกต้องไปแน่นอนนะครับพ่อกานต์ชัยรักลูกสาวอย่างมากเลยนะครับ ได้มีโอกาสไปทุกครั้งเลยนะครับช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละครับงาน รัดตัวภาระหน้าที่ในการทำงานของตนเองนะครับที่บอสโจมอบหมายให้นะครับก็ต้องทำงานของ หน้างานด้วยนะครับ รับรองมีโอกาสพ่อกานต์ชัยต้องไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอนเลยนะครับ จากกระแสดราม่าของ กลุ่มบรรดา FC ที่ไปคอมเมนต์ในช่องของน้องอุ๋งอิ๋งตอนที่ไลฟ์สดนะครับหาว่าพ่อกานต์ชัยได้ทิ้งน้องแล้วนะครับไม่เป็นความจริงใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะ เราไปฟัง พ่อกานต์ชัยแล้วก็น้องปอมแปมนะครับได้พูดถึงเรื่องราว ที่บรรดา FC ต่างๆนี่ดราม่าพ่อกานต์ชัยนะครับ ไปฟังความจริงจากพ่อกานต์ชัยและน้องปอมแปมเลยนะครับไปรับฟังกันครับ
ภาคพื้นมื้อนี้นะคะสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะที่ฉันจะตอบคำถามให้ฟังดังนี้ หลายคนสงสัยว่าทำไมพ่อกานต์ชัยบ่ไปใส่มาใส่จังเทื่อเป็นหยังคือบ่เห็นเราไปโพพุ่นโพพี ตามจะหน้าข้าวได้ไปสืบสวนมาแล้วนะคะนอกจากว่าพ่อกานต์ชัยเราต้องไปหา แขกไปไทยมาหลายผู้หลายคนนะคะ แล้วมาสิงสถิตอยู่ตรงนี้ประมาณ 3-4 มื้อแล้วนะ เพราะว่างานเราเป็นงานใหญ่
เนี่ย สนามใหญ่บ่
สนาม
สิมีคนบ่ล่ะป๊อปแปมมื้อแลง
ถ้าข้าไปก็ดีผู้ฟังกับถาฟังอยู่
ค่ะนะคะว่านะคะมาบอกว่าใช้แล้วลืมสน
ฮอดว่าเขาไล่อุ๋งอิ๋ง
โอ้ไปเขาไล่อุ๋งอิ๋งกับไปอันโซลอแซแลไปเม่นถามเขาว่านั่นเห็นไหมพ่อใหญ่กานต์ชัยทิ้งแล้วประสัน โอ้ยจะเป็นบ่แหกตาบ่มื่นเบิงอีหยังเนาะผู้ใดสิมาถิ่มอยู่หั่น เรามีสองขานี่ล่ะ เรายางอ้อมทีมอ้อมแดดอยู่งานเรางานเรา เมียน ลำพังบ้าน แต่เรายางออมงานสนามเรากับพ่อแห้งเลี้ยว
<laughs> ขับรถเองต่างหากเลย
ขับรถอีกต่างหาก
ขับรถเอง
ไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังอยู่ค่ะแต่ว่าเล่ายาก
ยังอยู่ ก็พอกับลูกสาวเสมอได้ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ไปบ้านเท่านั้น
แม่
เพราะบางทีเราเล่นไก่ขับรถไปบ่ไหว
แม่น
ที่แรกว่าสิไปอยู่แต่มันไกลๆแต่ว่าก็มาบ้านนี่ไง
ช่วงนี้เดือนนี้ตั้งแต่เดือนธันวามานี่เราบ่ได้ไปไสดอกเรายากเคลียร์
แมน
ค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้จัดการจัดงานกับสิหัวมันยากแฮง
แมน
แต่เขาสิประสานอีหยังแนวอยู่แนวกิน อันนี้เป็นงานการกุศลนะคะ
การกุศลครับผม
ค่ะผู้ใดที่ตีดูๆกลับมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะ
มาเฮ็ดบุญอยู่มาเฮ็ดบุญอยู่
ก็สร้างบุญทำกุศลแน่
ทำบุญอยู่
อย่าสิสร้างแต่บาปแต่กรรมไหล
เออ
สังกะสี
พูด
วันนี้เว้าได้นะคะ
รถยังรถยัง รถโฆษณายังถือมา
รถแห่โฆษณาตอนนั้นหาเสียง
บอไม่รู้หมอลำ
แต่รถเฮ้าเห็นไหม